สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขโดยเฉพาะเลขเด่นครับของพอก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมคลิปนี้เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องที่ไปเบิ่งแนวทางตัวเลข10หน่วยบนเช่นเคยครับพี่น้องเนาะของพอสางค้อมครับ ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ4ตัวนี่บางทีก็มา2ตัวบางทีก็มาตัวหนึ่งครับผมบางหัน เขามาตัวเดียวได้อครับผมครับแต่ว่า พอว่าเขาทุกงวดครับพี่น้องเนาะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ รอคอยเหล็กเด่นเด้อครับผมครับครับ เด่น4ตัวครับพี่น้องเนาะพ่อสร้างคอม1289ครับ ลองเอาไปเทียบไปชนเบิงกับเลขของอาจารย์ชายแดนที่ลงคลิปไปก้อนนานี้ก็ได้เด้อครับผม นั่นก็เป็นเลขติดบนล่างของอาจารย์ชายแดนครับผม ครับ ว่าหันก็รู้สึกว่าจะชนเก่ากันครับพี่น้องเนาะชน9ครับ เอาในงวดวันที่16 ตุลาคม 67ครับผม เลขของพ่อสร้างคอม4ตัวเด่นจะเป็นตัวใดครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอสร้างคอมเด้อครับผม ครับพี่น้องเนาะเช่นเคยครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็น กำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟัง ตัวเลขเด่น10หน่วยกับพอสางค้อมกันเลย พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพอสางค้อมครับผม
ครับครับ ครับ
ครับพ่อ เอา ห่อนบ่พ่อ <laughs> เดินคือห่อนนะครับบาทนี้ทั้งดี ทั้งห่อนทั้งหนาว
ห้องกันปกติอยู่นี่แหละ
ปกติอยู่บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นกับ
ครับ น้ำลด
ว่าไงว่าอยู่สำบายหั่นล่ะไป
สบายเนาะพ่อเนาะลมวีวีจักหน่อย
แม่นกับบ่เชิงร้อนกับบ่เชิงหนาวแบบ อยู่แบบปกตินะครับ
ครับ
เอาอัดคลิปแล้วบ่
อันละพ่อวันนี้มาตามเลขเด่นคือเก่าแล้วครับผม
เอาฟังเด้อเลขเด่นก็ให้ตัวเก่าล่ะ
เด่นสี่ตัว หืม
บ่ตัวเก่าบ่เปลี่ยนในของพ่อเพราะว่ามันออกตัวเก่าเนาะ
อ๋อวันนี้ได้ตัวเก่า
แม่นก็มาเชียร์ก็สิจับอยู่ตัวกันพ่อเปลี่ยนตัวใหม่ก็แสดงว่าพ่อโกหกเนาะ
ครับผม
เพราะว่าร้อยก็คือร้อยแม่นบ่ซั่นพ่อยังบอกไว้แต่เข้านี่
ครับ
มันร้อยที่มา3เทื่อถึง4เทื่อ9เทื่อ10เทื่อก็อย่า คือถ้าเลขบ่เคลื่อนไหวพ่อก็สิบ่ออกเลยเพราะว่าพ่อเฮ็ดเล่น เฮ็ดเองทำเองนะจัดเอง
ครับ ตามสูตรคือเก่านะพ่อ
แม่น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  เอาตามสูตรเก่าแล้วมันมาตัวเก่าเนาะ
ครับ
กับซี่ตัวบ่หลุดก็คือ1289หรือเก่าล่ะ
1289ต้องมีให้เห็น10หน่วย บนล่างด้วยครับผม
แม่น แม่นแม่นมันเลขพ่อก็ยังบอกว่ามันต้องมาบนมาล่าง
ครับ
คือเขาก็ว่าตามสูตรเนาะ
แม่นครับ
สิเป็นน้อยเป็นหลายเขาก็ว่าตามสูตรเนาะพอเฮ็ดจังซี่แล้วก็ซื้อจังซี่จัดจังซี่พอซื้อทุกงวดเนาะ
ครับ
เอาบานนี้ก็ ตัวพ่วงกับตัวเก่าละ
เอาตัวเก้าหัวหันก็จะมี0 3 4 5 6 7ครับ
แม่น กับตัวเก่าคือเก่าว่าคุณตัวพ่วงก็ได้ บานนี้ก็สิดึงออกมาสิผิดหรือสิถูกก็สิดึงออกให้คือเก่านะ
ครับพ่อ
เอาบาดนี้เลขชี้ตัวที่พ่อสิดึงออกมาให้เด้อ
ครับ
เป็นตัวเด่นหรือที่เป็นตัวติดหยังก็แล้วแต่พ่อสิดึง1กับ9
1กับ9ครับผม
แม่น <coughs> บาดนี้ตัวพ่วง6ตัวหั่นพ่อก็สิดึงออกมาให้3ตัวเด้อ
ครับ
5 6 7
5 6 7
แม่น แต่ที่ดึงผิดดึงถูกก็บ่ชักแล้วแต่ว่า
<laughs>
ยังมีแต่ให้ที่พระเจ้าจัดเอาโลดมักตัวใดก็ได้เลขมัน
แม่น ครับ
ถูกอยู่แล้วล่ะคันจัดถูกเนี่ย
ครับผม4ตัวนี้ต้องมีให้เห็น
เอา ที่จับคู่ให้บาดนี้นะ
ครับพ่อ
ซองเบิ่ง คือ15
15
แล้วก็16
16
17
17
95
95
96
96
แล้วก็97
นั่นก็97ครับ
มันเป็น จักคู่นี่6คู่เนาะ
ครับพ่อ
6คู่นี่ต้องจับบนล่าง เพราะว่าเลขพอมาบนล่างนี่เฮ็ดตามสูตรนั่นละ
ครับ
ต้องจับบนล่าง
นานๆก็จังจะกอดข้อกันนี่เนาะพ่อ
โอ้ก็คือพ่อในคำแรกหั่นล่ะบ่อีหลีก็บ่ปอดอกคันกอดก็โอ้จนว่าเฮาลืมให้ว่าหลงสติไปพุ่นละไปใช่ไหมกอด
แม่น 18ก็ดังที่พอตอนนี้
แม่นแม่นแม่นมันดังหรือบ่ดังก็อย่า
ครับ
พ่อก็เฮ็ดเอาของพ่อนี่แหละแต่ชื่อของพ่อนี่แหละ
แม่น ส่วนมากสิบ่ค่อยมานำกันเด้อครับพี่น้อง
แม่นมันเป็นได้ล่ะ
1289นี่ ครับ
เอา สิให้เน้นให้อยู่บ่
ครับชอบส่วนตัวก็ได้พ่อ
เน้นก็ซ้ำเดาแหละเนาะ
<laughs> ตัวใดที่ส้นแห้ง
เอาส่วน โตเด้อหลัก
ครับ
หนึ่งนี่มักส่วนโตกับบ่อันกับมัก17
17ครับผม
แม่นแต่หลักเก้านี่ผันมาตัวเก้าเด้อเก้ามาเชียพอมาตัวเก้า
95นี่บ่ครับ
คือเก้าแม่น95
95
ก็นี่ล่ะตัวเน้นนะก็คือเน้นซ้ำนี่ล่ะคันถือก็คือถือ
ครับ ครับ
เท่านั้นล่ะพ่อก็เล่นจังซี่ล่ะ
ครับผม แต่ว่า1289นี่10หน่วยบนล่างต้องมีให้เห็นครับผม
บ่รู้อยู่แล้วล่ะ
เห็นว่ากัน
เพราะว่าบ่รู้อยู่แล้วกัน
ตามสูตรครับ
เพราะว่าพ่อก็เที่ยงในน้ำไก่เฮ็ดยุ่งซี่แล้วก็ซื้อยุ่งซี่
ครับ
แต่พอ
1289
ว่าคุณสิเล่งใส่ของหมู่ของเพื่อนของอาจารย์ทั้งหลายหั่น ที่ว่าเล่งมันตรงกันจังซี่คันบ่ตรงของพ่อพ่อก็บ่ซื้อพ่อก็เป็นคนจังซี่นะคือพ่อจับเองนะเฮ็ดเองทำเอง
ครับ ลองเบิ่ง
เอาสามตัวน้ำอยู่บ่
3ตัวบ่พอ
แม่น
เอาติดไว้จักหน่อยก็ดีครับผม
เอาลองมึงเนาะ
ครับพ่อ
สามตัวนี่ <coughs> เด้อที่ให้3 1 7
317
5 1 7
517
5 9 5
595
3 9 5
395
เอามันจะเป็นสี่คู่เนาะ
ครับผม
เอาเท่านี้ละ
สี่คู่ครับผม
ครับครับ
พอกมักเก้าหาหาเก้าคือเก้า
แต่พอมักเลขข้างๆพี่เด้อ พอมักเลขตัวเก้ามักข้างๆมักหาเก้าหากันตามอันนี้ส่วนโตเด้อพอมักกันไปเองที่
ครับผม ครับ
เว่าตามภาษากันที่วิ่งก็คือวิ่งเก้า
ครับผม วิ่งเก้าบนล่าง
แม่น เรียกพรบนล่างอยู่แล้วล่ะ
ครับ นี่ครับผมเอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ
เอาลองเบิ่งคันว่าตามสูตรเลขก็บ่ตามสูตรเลขบ่อีหลีมันก็บ่หลุดดอกสี่ตัวนั่นจังได๋ก็บ่หลุด
ตัวเด่นที่ล่อค่อย ครับ สี่ตัวไม่หลุด
เพราะปีนี้มันหลุด
ครับ
ปีนี้มันหลุดเทื่อนึงแล้วแต่ว่ากายแต่ว่าไผที่จับถูกจับแม่นนั่นล่ะแล้วแต่ดวงไผมัน
ครับผม
มีเท่านั้นล่ะ
ครับเอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนพอสร้างความสำนีเด้อครับพ่อ ครับ
ครับครับครับขอให้โชคดีโชคดีอยู่ดีมีแห้ง
ขอบพระคุณพ่อ ครับเช่นกันพ่อสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ10หน่วยบนล่างต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ อันนี้กับพี่น้องซี่ก็ได้เห็นแล้วครับผมผลงานของพอตั้งแต่นำเสนอมา ติดมาตลอดได้ครับผมครับ เป็นเลข10หน่วยบนล่างครับ บ่ค่อยกอดข้อกันมาเลยครับพี่น้องครับผม ครับบ่ค่อยกอดข้อกันมา อาจจะมีครับพี่น้องเนาะแต่ว่านานๆมากเอาเด้อครับพี่น้องเพิ่นได้1289ถ้าไปกลางเบื้องแล้ว1289นี่ครับพี่น้องเนาะ12กับมาบ่ได้แล้ว18ก็บ่ได้แล้ว19ก็บ่ได้ครับผม28บ่ได้29บ่ได้89บ่ได้ครับผมครับต้องไปประกบกับอีกชุด034567ครับพี่น้องเนาะ034567ครับจะลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับเลขชุดนี้ครับผมบางหันกะเก้าครับผมเพิ่นเด่นเก้าเอาเพิ่นให้4ตัวมี1289เป็นเลขตัวเดียวกันครับ เขา9559วันนี้ก็ได้ตัวเก้าครับพี่น้องเนาะว่ากันตามสูตร ครับเพิ่นดึงวิ่งมากก็คือ1กับ9เน้น9ครับ ประกบ5 6 7ครับ2ตัวบนล่าง15 16 17 95 96 97เน้น17และ95ครับผม3ตัวบน318 5 317 517 595 395พอมักหาเก้าหาเด้อครับพี่น้องครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางเลขเด่นของพอสางคอม1289ต้องมีให้เห็นบนล่างครับพี่น้องเนาะ บ่คอยจะมานำกันเด้อครับผมครับท้ายคลิปนี้เข้ามาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันในงวดวันที่16ตุลาคม67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ